สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องครับผม มาฮู้สรรพคุณและก็ประโยชน์ของต้นงิ้วครับผม เนี่ยฮะ คือลักษณะต้นงิ้วเฮานี่ก็จัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องฮะ ก็เป็นรูปทรงพุ่มเนาะ ครับเป็นรูปไข่ มีความสูงก็อยู่ประมาณ15ถึง25เมตรครับผม ลักษณะก็ เป็นต้นตรงครับมีหนามครับผมก็สิมีหนามอยู่ ทั่วลำต้นแล้วก็กิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ ขอป้องก็เห็นบ่ชัดเจนครับ ต้นอ่อนก็จะเป็นสีเขียว เมื่อแก่ก็สิเป็นสีเขียวเข้มครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องรู้บ่ว่าต้นงิ้วจะหาเบิ่งได้ยากมากเลยครับผม จะมีปลูกเฉพาะถิ่นทางภาคเหนือ บ่กี่ที่เท่านั้นครับ แต่สำหรับผมก็เริ่มหันมาอยู่กับธรรมชาติ ผมพยายามจะหันมาอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานคนรุ่นหลังเบิ่งครับผม เพราะว่า พืชพันธุ์หลายชนิดได้ลดน้อยเหลือน้อยลงครับบางชนิดหาเบิ่งยากหรือว่าอาจสูญพันธุ์แล้วก็ มีครับผม เนื่องจากมนุษย์ของเฮานี่บ่เข้าใจสรรพคุณและประโยชน์ของต้นไม้นั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือต้นงิ้วบ้านครับ ที่เขาเอา ไอ้นุ่นครับจากฟักของเขาครับไปทำที่นอน ครับเป็นหมอนเดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งชัดๆครับผม ลักษณะ ของดอกเขาครับผมนี่กำลัง หมากกำลังใหญ่ก็มีบาง ชุดก็สิออกดอกอยู่ครับผมนี่ มองไปปลายครับผมก็มีหมาก นี่ครับผมงิ้วบ้านและนี่ก็เป็น งิ้วป่า พันธุ์ดอกสีแดงครับที่เขาเอาไปเฮ็ดน้ำเงี้ยวครับผม ครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งครับผม ให้เห็นกันชัดๆครับนี่ครับดอกงิ้วครับผม ฮะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งดอกมันไกลๆครับดอกที่หล่น โลนเกลื่อนเลยครับผมนี่ฮะ บ่มีคนเก็บ ไปเฮ็ดน้ำเงี้ยว ดอกที่หล่นครับผม ฮะ นี่ เขาก็สิเอาเกสรมันไปเฮ็ดน้ำเงี้ยวนะเอาไปประกอบอาหารเป็นยาก็ได้ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นพันธุ์งิ้วป่าดอกสีส้มครับ สิ พาเก็บแล้วก็เอาไปเทียบกันเนาะครับผม นี่ครับผมเป็นดอกงิ้วป่าสีส้ม ครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ นี่ครับ สำหรับผมแล้วผมชอบ คือบ่อยากตัดไม้ทำลายป่าที่มันหายากครับพ่อแม่พี่น้อง ผมในไฮ่ในนาผมสิเอาไว้อยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกดอกครับ เป็นดอกสีเหลืองครับอยู่พุ่นครับผม ป่าปอเทืองผม เป็นหมากปีนี้หมากออกดกครับ จับหมากดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปพู้นอยู่พุ่นครับผม ย่างพาทงนา กับป่าปอเทืองผมนี่แหละ ครับพ่อแม่พี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไอ้ปอเทืองนี่ มันบ่ได้ต้องการน้ำเลยเด้นี่ <laughs> ฮะ ทำเงินได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นเทิงปุ๋ยครับหลังเกี่ยวเรากับบ่ต้อง เฮ็ดนาแบบบ่ใส่ปุ๋ยเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ผู้มักครับผม เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาควรมาเปลี่ยนแปลงวิธีคิดเด้อ เฮาอย่าไปหลงเชื่อหื้อ อัน ระบบการเกษตรแบบใหม่ๆครับผม ว่าซั่นเฮาสิพึ่งพาตัวเองบ่ได้เลยครับผม เนี่ยธรรมชาติสร้างให้เฮามา ฮะเรียนรู้จากธรรมชาติเนี่ย เฮาจังสิอยู่ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับใกล้ถึงแล้วครับพ่อแม่พี่น้องพุ่นครับผมโอ้ ปอเทืองผมสูงสูง <laughs> สูงท่วมหัวผมพุ่นเด้ครับพ่อแม่พี่น้อง สูงคักสูงแน่ฮะ โอ้ยรถเกี่ยวเขาเจ้าสิเกี่ยวยากบ่น้อนี่ปีนี้ <laughs> มางามคักงามแน่ครับเป็นหมากครับเดี๋ยวผมเซลฟี่ให้เบิ่ง ปีนี้ปอเทืองผมสูงอีหลีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> งามพร้อมครับมันเป็นน้ำอากาศครับผมเนี่ยสูงกว่าผมอีหลีเนี่ยฮะ เห็นบ่นี่ ให้เบิ่งวิวกันชัดๆฮะ น่าสนใจได้ปอเทืองก็ได้ครับและนี่ก็เป็นดอกคือเป็นต้นงิ้วป่า สายพันธุ์สีเหลืองครับผม เห็นบ่ครับหน้าผมมีหลากสีอีหลีเด้ ต้นงิ้วป่านี่ครับสายพันธุ์สีเหลืองครับผมดอกเหลืองงามอีหลีครับ เนี่ย ครับผม สายพันธุ์สีเหลือง โลนเกลือนอยู่ครับ สำหรับ สรรพคุณและกับประโยชน์ของต้นงิ้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ไอ ส่วนของหากเขานี่ฮะ นี่ครับ หากของงิ้วครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ที่ไหลลง นี่ครับ นี่ส่วนของรากของตัวงิ้วนี่ก็สิใส่เป็นยาบำรุงกำลังครับผมบำรุงโลหิต รากเขาก็สินำมาต้มกับ น้ำแล้วก็ดื่มเป็นยาทำให้อาเจียนถอนพิษได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ หากของเขาครับ พี่น้องครับฮู้บ่ว่าเมล็ดของ งิ้วนี่ก็ สิซอยแก้โรคมะเร็งได้คือกันได้ครับนี่ครับ สำหรับเปลือกต้นงิ้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็สิซอยบำรุงระบบการไหลเวียนของโลหิตเฮานี่ครับของเลือดเฮาครับ ซอยรักษากระเพาะอาการอักเสบเรื้อรังครับผมแล้วก็ ซอยแก้อาการท้องเสีย ลงท้องได้ครับผมนี่ฮะ นี่สรรพคุณของเปลือกเขานี่ครับส่วนเปลือกครับ ดอกของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องดอกงิ้วป่าเนาะครับผม นี่ครับ อันนี้พันธุ์ดอกสีแดงครับผม อันนี้พันธุ์ดอกสีส้ม ส่วนอันนี้ พันธุ์ดอกสีเหลืองครับผม สรรพคุณดอกงิ้ว คือเขาสิเอาเป็นดอกงิ้วแห้งเด้อครับผมตากแห้งนี่ครับผม ฮะ ก็สิใส่เป็นยาแก้พิษไข้ได้ดีมากเลยนะครับผมก็ซอยระงับประสาทซอยแก้อาการกระหายน้ำได้ครับผมก็สิยกตัวอย่างผมเห็นเขาไปเฮ็ดยาเนาะครับผม เขาก็สิเอาดอกครับผม ถ้าเป็นดอกแดงเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเขาสิใส่เป็นยาแก้บิดเลือดครับผมทายเป็นบิด เลือด หรือกะบิดทายออกเป็นเลือดที่เฮาเอิ้นกันนะ ก็ให้นำดอกมาต้มครับผม ต้มเป็นน้ำซ่าผสมกับน้ำตาลทรายแดงเด้อครับผม ก็ใส่ดื่มตอนท้องว่างวันละ3 ครั้ง ส่วนดอกสีเหลืองครับพ่อแม่พี่น้องครับดอกนี้ครับผม ดอกสีเหลืองนี่จะใส่แก้บิดมูกครับผมเวลาทายมันสิเป็นมูก อีกอย่างมันก็สิเป็นเลือดเนาะเป็นเลือดเขาใส่สีแดงเนาะ ถ้าเป็นมูกเนี่ยครับเป็นคือน้ำมูกเขานี่ก็ให้ใส่ดอกสีเหลืองครับ หรือกับสีส้มนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่สีส้มอันนี้สีเหลืองครับผมและไอ้ส่วนเปลือกมันเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมพาไป เบิ่งเนี่ย ครับ เปลือกของมันเนี่ย ฮะ ส่วนเปลือกส่วนนี่เนาะ เนี่ย เฮาก็บ่ได้อันนี้เขาเอิ้นส่วนน้ำครับเฮารีเอาน้ำออกแล้วบริเวณนี้เป็นเปลือกครับผม เปลือกนี่เขาก็สิใส่เป็นยาความดันโลหิตสูงครับ เขาสิใส่เปลือกต้นงิ้วแดงนี่ครับต้นงิ้วแดงของเฮา1 กิโลกรัม นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับผม แล้วก็นำไปใส่หม้อต้มยาสมุนไพรของเฮานี่แหละครับเติมน้ำสะอาดลงไปจัก5 ลิตรแล้วครับก็ต้มจนเดือดเลยครับผม แล้วก็รินเอาแต่น้ำ มาดื่มครั้งละ1 แก้วครับผมก็หรือประมาณ250 มิลลิเมตรแล้วก็ดื่มวันละ2 ครั้ง ทุกเช้าเย็น น้ำงิ้วที่ได้จะมีสีแดงเหมือนน้ำกระเจี๊ยบเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องฮะ และก็ ผมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งประโยชน์ของงิ้วเนาะครับผมต้นงิ้วเฮานี่ครับ พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่ครับผมว่าเกสร ตัวผู้มันนะครับผมเกสรตัวผู้ของมันนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเอาไปตาก แดดให้แห้งครับผม ก็ใส่โรยในขนมจีนน้ำยาเงี้ยวรับประทานกันครับผม ก็สิบำรุงเป็นแกงแค่ทางภาคเหนือกะแซ่บคือกันครับผมอีกทางยังมีคุณค่าทางอาหารสูงคือกันเด้ เขาบอกว่าโดยปกติแล้วก็ เกสรเขาเจ้าเนี่ยครับ เกสรของดอกงิ้วนี่ก็สิมีแคลเซียมสูงเด้ ถึง 429 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมพุ้นนะครับผม พลังงานนะ ซึ่งสูงกว่านมที่มีแคลเซียมอยู่ประมาณ 123 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัมครับผม ดอกสดนี่ครับผม เอาไปลวกรับประทานกับน้ำพริกกะแซ่บคือกันครับผม และใบและกะยอดอ่อนก็ใช้เป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะพ่อแม่พี่น้อง เอาไปเลี้ยงไก่เฮาก็ได้ แล้วก็ต้นงิ้วครับผม เป็นไม้เนื้ออ่อนเด้อ ก็สิมีสีขาวหรือเหลืองอ่อนครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เนี่ย ก็สิบ่ทนทานปานใดครับผม ผุแล้วก็เปื่อยได้ง่าย ก็สินิยมไปใช้ทำของใช้ครับ ใช้เฮ็ดไม้อัด ไม้จิ้มฟันไปจั่งซั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ฮะ แล้วก็กล่องไม้ขีด ฮะ เฮ็ดของเล่นเด็กน้อยก็ได้เด้ ฮะ หรือเยื่อกระดาษครับผม หมากงิ้วครับ เวลามันแห้งไปครับ มันสิเป็นปุยนุ่นครับผม เนี่ยฮะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่ง เนี่ย มันสิเป็นปุยอยู่ทางในจั่งซี้ครับ เขาก็สิเอามาเฮ็ดที่นอนครับผม นี่ครับ เป็นหมอนครับ เนี่ย อันนี้ฮอยหนูกัดขาดนี่ครับ ก็สิยัดเข้าไปจั่งซี้ล่ะครับ ก็สิเป็นไว้ถ้าเอาไปในงานครับผม งานบุญงานบวชต่างๆ ครับผม หรือบ่ก็ไว้หมุนนอนครับผมเนี่ย ประโยชน์ของมัน และนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเชื่อว่าธรรมชาตินี่บ่ทอดทิ้งเฮาอีหลีเด้ คือพวกพืชต่างๆ นี่ล้วนเป็นสมุนไพรครับผม เขาเกิดมาเพื่อดูแลรักษาเฮา แล้วก็ปกป้องเฮาฮะ ดังนั้นเฮาก็ซอยกันดูแลแล้วก็อนุรักษ์ไว้เด้อครับผม และผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ